สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีวันนี้วันสิบหก สิงหาคมนะครับสิงหาคม สิบหกสิงหาคมนะฮะ เออก็ บรรยากาศวันนี้ก็สิบโมงกว่าโมงกว่าปทุมธานีเอ่อลำลูกกาคลอง สามนะฮะ ฝนตกปล่อยๆนะครับวันนี้งวดนี้ก็อาจจะ คงจะเหลือแล้วครับงวดนี้ ดูฮะ ในแผงก็ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะแต่ว่าน่าจะเหลือนะวันนี้ไม่ไม่ ไม่รู้กัน นะน่าจะเหลือนะ เพราะว่า ไลฟ์สดเลยครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ครับ ก็ วันนี้วัน ดีเดย์นะครับวันหวยออก วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกตอนนี้วันนี้หวยสัญจรนะครับหวยสัญจร สัญจรที่จังหวัดตราด แถวๆจันทบุรี น่าจะพายุเข้านะพายุเข้าน่าจะพายุเข้านะครับ ว่าพายุเข้าดูฝนหน่อยครับ น่าจะพายุเข้านะครับ พายุเข้าแน่นอน นะพายุเข้าแน่นอนวันนี้ น่าจะทั้งวันนะ มาดูหวยในแผงหน่อยครับดูหวยในแผง ดูหวยในแผงนะฮะ ก็งวดนี้ถ้าถ้าถ้าขายไม่ออกก็ขอให้ถูกเองนะงวดนี้ มีเลขอะไรบ้างวะวันนี้ อันนี้หวยชุดนะฮะหวยชุด อันนี้หวยใบ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ชายแดนไม่รู้เป็นไงบ้างครับตรงนี้ สถานการณ์ชายแดน แต่ทางกรุงเทพก็ฝนตกนะครับฝนตก อันนั้นหวยชุดครับพี่ สองใบ สองร้อยครับ อ่ะดึงเลยดึงเลย อ่าสแกนนี่เลย ดูได้จ้า อ่ะขอบคุณมากพี่ขอให้โชคดีครับ รวยๆเลยครับงวดเนี้ย ร้อยหนึ่งครับผม
เฮ้ยพี่มีจ่ายก่อนเดี๋ยวผม ลืม
โอเคขอบคุณครับขอให้โชคดีครับพี่ สวัสดีครับ เอาภาพสมเด็จมาให้ชมนะฮะภาพสมเด็จ สมเด็จวัดระฆังมาให้ชมมา สมเด็จวัดระฆังเอ้ยไม่ใช่สมเด็จวัดระฆังสมเด็จเกศไชโย ชมกันเล่นๆนะครับวันนี้ฝนตก วันนี้วันที่ หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ เป็นวันดีเดย์สำหรับคนคอหวย คอหวย ทุกท่านนะฮะ เลขอันเยอะแยะเลยนะครับเลขอันเยอะแยะเลยนะครับ เลขอันเยอะแยะเลย ฝนตกนะฮะฝนตก ดูสายฝนนะฮะสายฝน ฟังเสียงฝนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามา รับชมนะครับผมท่านใดผ่านมาก็คอมเมนต์บ้างนะครับผม คอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์คอมเมนต์เลย ถามได้นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ โรงงาน บริษัทเป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่หลังหมู่บ้านครับแอร์วิลล่า ลำลูกกาคลองสาม ปทุมธานี ภารกิจ เช่นเดิมครับเช่นเคยครับเช่นเคย วันหวยออกต้องปั่นจักรยาน ขายหวยขายลอตเตอรี่ คือเป็นพนักงานกองฉลากว่าง่ายๆเลย เป็นพนักงานกองฉลาก เราอยู่อยู่ทางนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทหารที่อยู่ทางชายแดน ทางอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ทางปราจีนบุรีหรือจันทบุรีนะฮะก็ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่นะครับเขาเกิดมาเพื่อรับใช้ชาติ ของเราเกิดมาเพื่อเสียภาษีช่วยชาติเหมือนกันนะช่วยชาติเหมือนกัน รับใช้ชาติเหมือนกันเสียภาษี รับใช้ชาติเหมือนกันแต่ว่าก็ห้ามให้กำลังใจของทหารทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับผม ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต ในเหตุยิง เขมรยิงกัมพูชานะยิง ยิงแบบไร้ทิศทางนะฮะตกใส่โรงพยาบาลบ้านเรือน แล้วก็ปั๊มน้ำมันนะฮะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหลายๆท่านหลายๆคนหลายๆรายนะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็มีทหารนะฮะทหารพี่ๆทหารเรา หน่วยหน้าแนวหน้าโดน ทุ่นระเบิดนะฮะ ทุ่นระเบิดไป หลายท่านนะฮะก็ห้าท่านนะฮะห้าท่านเป็นห้าท่าน ก็ ทุพพลภาพนะครับ ขาขาดนะครับ กับญาติที่เสียชีวิตด้วยครับแล้วก็ ทุกท่านนะฮะที่อยู่ตามแนวชายแดน ก็ตอนนี้เขมรก็ไม่รู้ ว่าจะ เอายังไงต่อนะฮะเราก็เตรียมรับมือไว้แล้ว เตรียมรับมือไว้แล้ว เตรียมรับมือไว้แล้ว เพราะจริงๆคุยกับประเทศเขมรนี่ก็คุยยากฮะว่าเขาเป็นประเทศที่ว่าไม่ค่อยไม่ไม่เหมือนเมืองพุทธนะถ้าเมืองพุทธยัง ยังยังเอาเรื่องของหลักและเหตุผลมาคุยกันนะแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเป็น เป็นเมืองคือเป็นเมืองต้องคำสาปฮะเป็นเมืองต้องคำสาปถือว่าเป็นเมืองที่แบบ อะไรล่ะเป็นเมืองที่แบบต้องคำสาปเมืองที่ไม่มีศาสนาไม่มีวัฒนธรรม อะไรเลยนะครับเป็นเมืองที่ว่าหรือว่าการศึกษาหรือว่าการศึกษาเขาไม่ค่อยมีนะครับหรือว่า เมืองศีลธรรมเขาไม่ค่อยมีนะก็เลยคุยคุยยากนะครับคุยคุยกับคนที่ไม่มีศีลธรรม หรือว่าคุยไม่ ผมไม่แน่ใจว่าที่เขมรเขามีวัดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีก็มีนครวัดแต่ว่าวัดนี้ไม่มีไม่มีพระอยู่นะแต่ว่าวัดต่อไปไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่ก็ อย่างว่ามันอยู่ที่ผู้นำนะฮะผู้นำ อยู่ที่อยู่ที่ผู้นำนะฮะผู้นำดีก็ดีผู้นำไม่ดีก็ไม่ดีนะครับถ้าผู้นำที่ มีศีลธรรม เอ่อพาเข้าวัดสวดมนต์ เข้าวัดสวดมนต์พา อะไรก็ ผมว่ามันไม่เหมือนของบ้านเรานะครับบ้านเรานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ในหลวงรัชเอ่อเอ่อ ศิลป์ ก็กษัตริย์ทุกองค์เป็นท่านดำรงทศทศพิธราชธรรมมาทุกๆพระองค์นะฮะทุกๆองค์นะฮะ เป็นบ้านเราเป็นพื้นพื้นเมืองพุทธนะฮะ ไม่ลุกรานใคร แต่ถ้าใครมาลุกรานเราก็ สู้เต็มที่นะครับพร้อมป้องกันตัวนะครับผม ของเรามีแต่มีแต่ มีแต่ โดนลุกรานนะฮะเราไม่ค่อยไปลุกรานใครหรอก ขอบคุณทุกท่านนะฮะผมขอบคุณทุกท่านนะฮะอ่า ช่องนี้เป็นช่องสัพเพเห ประทัดช่องผมเองนะฮะช่องผมเองช่องผมเองเมื่อก่อนไม่ค่อยไลฟ์สดเท่าไหร่ฮะตอนนี้ก็อาจจะเอาออกมาเริ่มไลฟ์สดนะครับท่านใดอยากจะ อยากจะฟังอยากจะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของธรรมเรื่องของการ เอ่อ ถามได้ทุกเรื่องนะฮะถามได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน ไม่มี เพราะก็ยังก็ยังหาอยู่เหมือนกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ให้ดูภาพ สมเด็จเกศชัยโยไปก่อนนะสมเด็จไก่ชัยโยกันก่อนนะครับภาพสวยๆครับ สมเด็จไก่ชัยโยสวย ก็ไม่รู้จะหยุดกี่โมงนะครับผมถ้าหยุดก็ค่อยปั่นนะฮะ ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆอยู่ฮะตกตกแบบ คือไปก็ เปียกเพราะว่าหวย อ่าแล้วสลากกินแบ่งผมไม่ได้ใส่ซองนะไม่ได้ใส่ซองใส่ซองพลาสติกอะปกติเขาจะใส่ซองกันนะแต่ผมไม่งวดนี้ผมคิดว่าฝนไม่ตกนะคิดว่าจะตกแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ซองถึงใส่ซองไป ลอตเตอรี่ไม่เปียกแต่คนก็เปียกนะฮะ คนก็เปียกเปียกอยู่แล้วครับฝนตกปล่อยๆนะมันตกแบบคือเปียกนะครับเปียกเปียกเปียก ดินก็แฉะด้วย เออ ขอภาวนางวดนี้ถ้าถ้าเหลือก็ขอให้ถูก ให้เข้ารางวัลอะไรสักรางวัลก็ได้นะครับผมเออเพราะเป็นกำลังใจเลย ให้ให้เป็นกำลังใจให้คนคนขายหน่อย ท่านใดเข้ามาก็พิมพ์คอมเมนต์ หน่อยครับ ตามหน่อยครับผม จะเอาสมเด็จสวยๆมาให้ผมกันฮะสมเด็จสวยๆก็มี วัดระฆังก็มีนะฮะเกศชโยวัดระฆังบรรพพรมก็มีแต่บรรพพรมเก่าๆไม่มีนะฮะเก่าๆไม่มี พาเก็บไว้เยอะอยู่ ขอบคุณทุกท่านนะที่มารับชมนะครับผม ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบ สถานการณ์ ค่อนข้างจะเงียบไปนะตอนนี้ก็หลายๆจะลุ้นเรื่องของคดี คดีของคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ เมื่อวานก็เข้าไปรายงานตัวชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญ บรรยากาศครึ้มๆฝนตกไปปลอย บางคนก็บอกน่านอนจัง วันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ วันเสาร์นะครับวันเสาร์เราได้ได้ข่าวว่า คือฟังหลวงพ่อท่านหนึ่งนะฮะแถวแถวอยู่สายแถวสายสายสายอีสานนะฮะไปฟังหลวงพ่อท่านหนึ่ง เอ่อท่านบอกว่าเขมรเนี่ยกัมพูชานี่มีมนมีมนมนดูดวิญญาณมนมนดูดวิญญาณหรือมนสะกดวิญญาณนะฮะเป็นมนมนนี้มันเป็นเป็นมนสะกดวิญญาณเพราะว่าเขมรเนี่ยเขาเขาเรียนแบบ คือมันเป็นเมืองที่แบบไม่ค่อยมีพุทธศาสนาไม่มีศีลธรรมอะไรเขาจะเขาจะเรียนแต่มนมนแบบต่ำๆคือมนสายดำเขาเรียกว่ามนสายดำ มนสายดำที่มนดูดวิญญาณเขาถึงสร้างแบบคือถ้าแบบ คือถ้าเป็นเขาเกี่ยวกับบ่อนเกี่ยวอะไรเนี่ยเขาจะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆแบบ มนต์ดูดวิญญาณเนี่ยก็คือก็ ใส่ไม่รู้ใส่ครับ ไม่รู้ไปอยู่ ใส่ในอาหารหรือว่าใส่ในผมว่าถ้าเกิดไปอยู่เมืองเขาเนี่ยมันมันมัน หรือว่าเข้าบ่อนไปเนี่ยหรือว่าไปอยู่เมืองเขากินข้าวเขาอยู่อาบน้ำใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามัน เขา มันเหมือนมนต์ดูดวิญญาณนะครับมันเหมือนคือเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเราจะคอยตามเขาตลอดเขาคอยตามเขาตลอดเอออหอมหมกกับเขาตลอดนะ ผมสังเกตหลายๆครั้งไล่ๆตั้งแต่ตั้งแต่สมัย สมัยฝรั่งเศสสมัยฝรั่งเศสนะฮะเขา เขา เราเราก็ยอมรับนะฮะเพราะว่าตอนนั้นฝรั่งเขาฝรั่งเศสเขาใช้พื้นที่หนึ่งต่ออะไรก็จำไม่ได้แล้วหนึ่งต่อ หนึ่งต่อสองหมื่นหรือว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นนะหนึ่งต่อแต่ว่า แล้วมายุคหลังๆนี่นักการเมืองเราไปคุยอะไรกับเขาก็ ก็เอออหอหมกเขาทุกทีนะฮะ เอ็ม ยู เอ็ม โอ ยู สี่สี่นะฮะ เอ็ม โอ ยู สี่สี่นี่มันเมื่อคืนผมฟังอาจารย์ หลายๆนักข่าวหรือว่าหลายๆวิชาการท่านวิเคราะห์ เอ็ม โอ ยู สี่สี่จะเป็นเรื่องของน้ำมันอย่างเดียวเลยเรื่องของ อ่าวไทยอย่างเดียวจะไม่เรื่องเรื่องชายแดนเลยจะเรื่องของ เอ็ม ยู ก็คือ ตกลงร่วมกันอะไรประมาณนี้คือเป็นเรื่องของ น้ำมันอย่างเดียวคืออ่าวไทยอย่างเดียวเป็นเรื่องของนี้ เอ็ม ยู สี่สี่ ก็คืออ้อหอมหมกเขาเขาเขาอยากได้อะไรก็เอออ้อหอมหมกให้เขาไป เอออย่างบ่อนเนี่ยคนที่เข้าบ่อนไปเป็ดหรือว่าบ่อนคาสิโนที่เขมรเนี่ย ไปแล้วต้องกลับกลับมาแล้วต้องไปอีกไปแล้วก็ต้องกลับมาอีกไปก็ต้องไปอีกนะครับคือหาเงินไปอีกมันเหมือนแบบ คือมันเหมือนมันมันมนต์สะกดดูดวิญญาณนะครับเหมือนเหมือนเหมือนมนต์มหาเสน่ห์อะไรประมาณนั้นก็คือให้ คือ ไม่ให้มีความอยากนะมันขายที่ขายอะไรมีคนหนึ่งที่อยู่ที่ที่เป็นข่าวไปเหมือนกันที่ว่า เขาทำธุรกิจแบบขายน้ำเต้าที่มีโรงยางโรงอะไรนึงแล้วก็ติดการพนันไป หลวงตาเคยเตือนเขาแล้วแต่ว่าเขาไม่ฟังอ่ะตอนนั้นหมดตัวแล้วครับ หมดตัวหมดตัวแล้วไปโกงเงินเข้ามาอีกฮะ แถมหลวงตาเงินที่ค่าเจิมน้ำเต้าก็ไม่ได้หลวงตาที่วัดแถววัดโพธิ์ศพเนี่ยนะ เป็นข่าวเหมือนกันนะนี่นี่ล่าสุดนะครับมันคือเหมือนเหมือนแบบมนบนดูดวิญญาณสะกดวิญญาณก็คือเหมือน คือไปแล้วอยากไปอีกอ่ะไปแล้วอยากไปอีกอ่ะประมาณนั้นนะคืออยากไปเล่นอีกก็ต้องหาเงินนะหรือไปกู้เงินหรือไปยืมเงินเขาไปกู้ไปเล่นอย่างเงี้ยมันมันมัน มันมีเรื่องจริงนะเป็นมนต์มนต์สะดุสะกดวิญญาณเนี่ยที่ฟังหลวงพ่อท่านพูดนะมนต์สะกดวิญญาณไอ้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเหมือนกันถ้านักการเมืองของเราที่ปัจจุบันเนี่ยถ้าได้ไปนอนบ้านฮุนเซนหรือว่าไปกินอยู่ในนั้นเนี่ยคือเขาพูดอะไรนี่คอยตามไปหมดเขาจะได้อะไรนี่ก็คือให้เขาหมดประมาณนั้นนะ ครับ เออ เออสังเกตนะครับ ฮุนเซนเขาไปเรียกร้องอะไรตอนนั้นไปไปขอร้องให้เวียดนามมาช่วยรบเนี่ยเขาก็มันมันเหมือนเหมือน เอ๊ะแปลกนะฮะมันเป็นมนต์มนต์สะกดวิญญาณ น่ากลัวนะน่ากลัว ผมไม่รู้นะผมไม่เคยไปเขมรนะแต่ว่าที่เขมรนะมีวัดหรือเปล่า มีวัดหรือเปล่า เห็นหลวงพ่อบอกว่าเขาจะเรียนแต่สายดำคือสายดำสายดำก็คือสาย สายต่ำ สายต่ำ เขมรก็มีเขมรสูงเขมรต่ำ เขมรสูง เขมรสูงนี่รู้สึกจะไม่มีแล้วนะเขมรสูงเขมรสูงก็คือเขมรที่ ยุคยุคพระเจ้าชัยโรมันที่เจ็ดประมาณนะฮะที่เจ็ดที่ท่านเอ่อ น่าจะผมฟังฟังดูแล้ววิเคราะห์ดูน่าท่านท่านจะเป็นน่าจะเป็นพระโพธิสัตว์มาเป็นบารมีสมัยนั้นนะ แล้วก็มีพระเจ้าชัยรามันที่เจ็ดที่แปดที่แปดนี่แปดกับเจ็ดนี่เป็นพี่น้องกันนะฮะพระเจ้าชัยรามันที่แปดกับที่เจ็ดเนี่ย พอบทยุคพระเจ้าชัยรามันที่เจ็ดนี่ก็ เอ่อฤาษี ทำการสาปแช่งนะฮะว่าพื้นที่ตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ที่ดวงวิญญาณเร็วๆหรือว่าเป็นวิญญาณที่ต่ำๆจะมาเกิดจุติกัน เออแล้วคนเร็วๆอะไรก็จะมาคนที่ไม่ดีคนที่แบบมี เรื่องของอะไรก็มาเกิดกันอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรประมาณนั้นก็ทำการสาปแช่งโดย ฤาษีสิบห้าตนนะฮะสิบห้าตน ฤาษีนี่ก็เป็นฤาษีที่มาจากแถวแถวอินเดียนะฮะแถวแถวอินเดียก็คือ ยุคนั้นเป็นศาสนาพราหมณ์มาก่อนแล้วก็มา มาแต่ฤาษียุคนี้เป็นยุคยุคยุคสมัยนั้นก็คือ เป็นฤาษีที่มีเป็นพระโพธิสัตว์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เออ ต้องไป หลวงพ่อแดงวัดภูม่านฟ้านะฮะท่านจะเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อแดงนะฮะหลวงพ่อแดงวัดภูม่านฟ้า ตอนนี้กำลังดังเพราะสร้างเป็นปราสาทนครวัดสองนะฮะเป็นเป็นเป็นใจมากครับเป็นพื้นที่ใหญ่มากแล้วสร้างด้วยหินหินที่มีอายุ สวยมากครับอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่นางรองมั้งฮะนางรอง นางรอง บุรีรัมย์หลายๆท่านก็คงได้รู้จักแล้วฮะหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงเนี่ยตอนเป็นเทวดาเมืองบางบทมาช่วยสร้างวัดนะครับ มาช่วยสร้างวัด เทวดาเมืองมาช่วยสร้างวัด มีโอกาสก็ไปฟังนะฮะแต่โฆษณาจะเยอะหน่อยถ้าใครแบบรำคาญโฆษณา ก็ต้องสมัครพรีเมียมนะสมัครพรีเมียม สมัครพรีเมียมไป มีแบบครอบครัว แต่ว่าชอบชอบ มีโฆษณา ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มารับชมนะครับสัพเพเหระก็นำเสนอแนวธรรมะ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะฮะ หลายๆท่าน หลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นแบบ แนวธรรมะแบบฟังสบายสบาย แนวธรรมะแบบ ดุเดือดอย่างเงี้ยดุเดือดอย่างเงี้ย ครับผมขอบคุณที่ท่านที่นะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับผม ตอนนี้ก็สิบสิบโมงกว่าแล้วสิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงแล้ว สิบโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับฝนก็ยังไม่หยุดตกนะฮะหรือจะตก <laughs> จะตกตลอดก็ไม่รู้นะมันแน่ใจ เออ ป้าก็ไปแล้ว ขายไก่ย่างขายกระดูกย่าง ขายคอหมูย่าง ตับส้มตำ ก็ไปแล้วป้า ป้าไปแล้ว แล้วทิ้งผมไปคนเดียว ป้าไปละสวัสดีครับ อ่า น่าจะหยุดไหมเนี่ย มันจะหยุดไหมเนี่ย ขอบคุณทุกท่านนะที่มารับชมนะครับก็ฟังสัพเพเหระไปอย่าคิดมากครับ ฟังหูไว้หูไป ครับผม ก็ ส่งกำลังใจให้ทหารหารแนวหน้าของเรานะฮะทางอุบลสุนศรีสะเกษนะฮะ รั้วของชาติ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม มีความสุขจะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรมนะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอไลฟ์จบไลฟ์สดแค่นี้นะผม ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับผม ขอบคุณทุกท่านขอให้โชคดีนะครับผมมีความสุข